มีข่าวว่าเรากำลังจะเล่นเรื่องเรือนมยุรา
<laughs> ไม่มีนะคะ
ไม่ติดต่อบ้างไหมคะตอนนี้
ก็ไม่มีนะคะไม่มี
พอได้ทราบข่าวบ้างไหมคะเห็นเหมือนแบบหลายเว็บเริ่มลงแล้ว
ทราบข่าวว่าใหม่เล่นไหมใหม่ไม่ทราบเลย แต่ว่าใหม่อะรู้จักละครเรื่องนี้อยู่แล้วว่าเป็นละครที่ใหม่เองใหม่ได้ไปดูอะค่ะได้มีโอกาสได้ดูแล้วรู้สึกถึงนางเอกสวยมากเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ชอบหมายว่าเป็นละครที่คนไทยทุกคนน่าจะแบบชอบเนาะยุคนั้นแบบ พี่แหม่มสวยมากอะ
หลายคนก็กระแสมาที่เชียร์ให้ใหม่เล่นครับ
สวยมาก
หลายคนกระแสมาว่าเชียร์ให้เป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีคือตัวใหม่เองใหม่ไม่รู้ใหม่จะได้เล่นเองเลยด้วยซ้ำค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
มีข่าวว่าแบบเราตัดชุดเสร็จแล้วด้วยเพื่อเราโดยเฉพาะเลย
จริงเหรอโอ้ไม่น่าจะใช่ความจริงนะคะอันนี้งงตัดชุดไปงานอื่นหรือเปล่า อาจจะไปตัดชุดไปงานออกงานอะไรอย่างงี้
มีตกปากรับคำเล่นเรื่องไหนไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีส่วนเรื่องงานก็อย่างที่บอกอะค่ะจะสรุปกันมาแล้วใหม่ถึงจะรู้ว่าใหม่ได้เล่นก็เขาก็จะคุยกันทางผู้ใหญ่คุยกัน
เหมือนในเว็บที่ลงบอกว่าเรามาเสียบแทนเบนเอ็กซ์ชาลิดาด้วยเพราะละครเรื่องนี้เป็นของช่องสาม
อืม อ๋อ อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
ถ้ามีค่าทำมาจริงๆเรายินดีที่จะรับไหม
คือถ้าทาบทามมาใช่ไหมคะแล้วก็ผ่านมาทางผู้จัดการแล้วถ้าโอเค ก็ ใหม่ก็ยินดีได้ก็ได้ยินดีอะค่ะที่จะเล่นแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายังไม่สรุปมาใหม่เองก็จะไม่ได้ทราบว่าใหม่จะทำงานอะไรค่ะเพราะว่า process ละคร process หนังเรื่องนึงมันต้องคุยกันหลาย detail อะค่ะซึ่งใหม่เองไม่ได้เป็นคนที่เข้าไปคุย
สำหรับปีหน้ามีติดต่อมาเยอะไหมเยอะไหมคะตอนนี้
ใหม่ไม่ทราบเลยว่าติดต่อมาเยอะหรือยังไงค่ะไม่ทราบเลย
คือณตอนนี้เราก็ยังไม่ได้รู้ plan ถึงปีหน้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใหม่ยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นอะไรค่ะแต่ว่าถ้ารู้บอกแน่นอนนะคะ
หลักๆตอนนี้คือผู้จัดการเป็นคนดูแลเรื่องคิว
ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาอยู่แล้วอะค่ะผู้จัดการก็จะเป็นคนดูแลในเรื่องงานอยู่แล้วเพราะเป็นผู้ใหญ่ก็คุยธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่เองใหม่ก็จะมีหน้าที่ก็คือเป็นนักแสดงก็คือทำบท
ปีหน้าเริ่มบอกหรือยังคะว่าปีหน้าเราจะต้องแบบเฮ้ยทำตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ที่มาจาก ยังไม่บอกเลยก็แปลว่าคงยังไม่มีอะไรสรุป
แสดงว่าปีนี้ก็คือยังไม่มีอะไรคืบหน้าแน่ๆ
ใช่ค่ะเพราะอีกแป๊บหนึ่งต้นปลายปีแล้วเนาะอีกแป๊บเดียวเองก็ปีใหม่แล้ว
แต่เห็นว่า
ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบว่ายังไง ปกติไม่ได้ติดต่อใหม่เขาติดต่อทางผู้จัดการ
แต่ได้ข่าวว่าเหมือนทางทรูก็ทุ่มเงินให้เราแบบ15 ล้านเพื่อให้เราไปร่วมงานเลย
อืม ไม่น่าใช่นะคะ ไม่น่าใช่นะคะ
จริงๆทรูไม่ติดต่อแบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ติดต่อมาเป็นเดี๋ยวนี้เขาไม่ทุ่มเงินกันขนาดนั้นแล้วมั้งคะมันคงหมดยุคที่แบบเอาเงินก้อนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของงาน ดูตามเนื้องานมากกว่าค่ะ
หลายคนจับตามองว่าเมื่อไหร่เราจะพูดถึงเรื่องละครว่าจะฟันเล่นเรื่องช่องไหน
ใหม่ยังจับตามองตัวเองเลยไม่ใช่ทุกคนนะใหม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าละครที่จะได้เล่นคือเรื่องอะไรเพราะว่าแต่ละเรื่องก็คงจะเป็นเรื่องที่แบบ ผ่านการคัดกรองมาจากผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้ว
กดดันไหมครับ
แล้วตกลงเซ็นสัญญากับที่ไหนยังไง
ยังค่ะยัง
ตอนนี้แต่ละครั้งที่เราจะเลือกรับงานเราจะตัดสินใจมากขึ้นไหม
อันนี้ก็หมายว่าผู้ใหญ่ของใหม่ก็ตัดสินใจแล้วก็เลือก อยู่แล้วอะค่ะเลือก
กดดันไหมครับเพราะว่าคนหลังจากมีข่าวนั้นมาก็จะถูกจับตามองเรื่องนี้เป็นพิเศษ
กดดันไหมล่ะคะใหม่รู้สึกว่าใหม่ต้องขอบคุณที่คนจับตามองมากกว่าค่ะขอบคุณที่ ยังมีคนอยากดูละครที่ใหม่เล่นอยากดูหนังที่ใหม่เล่นอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณด้วยค่ะแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่คืบหน้าแล้วมีอะไรที่สามารถบอกได้ทันทีแล้วใหม่รู้ใหม่ก็จะรีบมาบอกเลยค่ะ
เหมือนล่าสุดทางขวัญเองเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อสื่อนึงเกี่ยวกับดาราที่ย้ายช่องอะไรเงี้ยแล้วหลายคนก็เลยมองว่าแบบ เป็นการแบบเหน็บคนที่ย้ายออกมาหรือเปล่า
ย้ายไปแล้วหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้ทราบเรื่องเลยค่ะ
เราพอจะทราบ
ส่วนตัวสนิทกันมากไหมคะกับเรากับขวัญ
ค่ะ
สนิทกันไหมคะเรากับขวัญ
เคยเจอตามงานค่ะ
กลัวว่ามันจะโยงเป็นแบบว่าเกาเหลาคู่ใหม่ไหมครับ
ไม่กลัวนะคะเพราะใหม่เอง ใหม่ยังไม่รู้เรื่องนี้เลยแล้วก็ยังไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับเรื่องนี้นะคะ
คือเราลองไปถามไหมเขาเอ๊ะเหน็บใครหรือเปล่าอะไร
คงไม่อะค่ะเพราะว่าไม่ได้คือไม่ได้มี ช่องทางติดต่อกันก็เจอกันตามงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มีความสนิทสนมกันเนาะ
เป็นก็คือคนที่ทำงานอยู่ในวงการเดียวกันเดี๋ยวก็ต้องเจอกันอะไรเงี้ยค่ะแต่คงเอาจริงคงไม่ถามค่ะ